สวัสดีครับ YouTube ช่อง KANNIKA จ้านะครับ บายทีมทบบัณฑิตแล้วนะฮะทุกวันนี้นะครับ นี่แหละครับต้องรีบทำเวลานะฮะ เพราะว่ามีคันหนึ่งมาจ่ออยู่นะครับ <laughs> มาแล้วครับ 3M ผม จับตากันที่ FXZ นะครับ คันนี้จะเป็น 320 นะฮะ นี่แหละครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่นิยมกันเหมือนกัน นะครับ ตัว 320 นี่ก็ออกแบบมาสำหรับเอาไว้ลากนะฮะ ลากพ่วงนะครับ พ่วงที่มีขนาด 3 คานนะฮะ ถ้าพ่วง2คานนี่ก็27ลากได้นะครับ300ลากได้นะครับ ตั้งแต่300นะครับลาก3คานขึ้นไปได้นะฮะ ต่อระบบพ่วงมาเรียบร้อยนะครับคันนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าถอยค่อนข้างไกลครับ พอถอยไกลนี่ เรารอนะครับเกิดอาการเมื่อยล้าครับ ต้องจัดระเบียบร่างกายใหม่ก่อนนะครับ ผมอยู่ใกล้นะครับเสียงค่อนข้างที่จะดัง FC ได้ยินเสียงชัดเจนผมเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ มาครับส่งกันด้วย <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ผมนั่งดูได้ทั้งวันเลยนะครับเสียดายครับผมเกิดเร็วไปหน่อย เลยไม่ได้จับโทรศัพท์มือถือเหมือนกับทุกวันนี้แหละครับ ทุกวันนี้เนี่ย อะไรๆก็ง่ายไปหมดนะครับเหมือนกับว่ามันย่อโลกทั้งใบ มาอยู่ในมือเรานะฮะอยากจะค้นข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้นะครับ อยากจะดูรายการอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แล้วก็ดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ เช่นกันครับเหมือนกับ YouTube ช่องKANNIKAจ้านี่เลยครับ ตระเวนหาถ่ายรถ10ล้อรถดั้ม รถ6ล้อหรือแม้กระทั่ง บรรดาสิงห์บรรทุกนะครับ แบบต่างๆนะฮะมาให้กับ FC ชื่นชอบได้รับชมกัน มีคลิปอัปโหลดใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับที่จะไม่พลาดในการติดตาม กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับ ไปแล้วครับ นี่รอบที่สองนะครับพี่หลงผม หน้าหลงนะฮะแต่ว่าเครื่องนั้นเป็น ฮีโน่นะครับ สอบถามกับทางโชเฟอร์นะฮะ บอกว่าเป็น เครื่อง320หรอครับ P11C นะครับ ฮีโน่เครื่องนี้นี่ได้รับการยอมรับค่อนข้างที่จะ กว้างขวางนะฮะ หลายคนครับเลือกใช้ เพราะว่าราคาค่าเครื่องนั้นมัน โดนใจนะครับกับแรงม้าที่ได้รับมา เกิน300นี่ก็สามารถที่จะ เอาไปลากพ่วง3คานได้สบายๆนะฮะ อ้าว จับตาดูพร้อมกันเหรอครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลากคลิปยาวๆงานดั้มนะครับงานดั้มล้วนๆเลยครับ สำหรับคลิปช่วงนี้นะครับ อยากดูงานขุดนะครับงานตัก ผมพาไปดูแล้วนะฮะคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีงานตักนะครับเราได้ปล่อยคลิปออกไปแล้วนะฮะ ลูกรังสวยๆนะครับกับพื้นที่สต็อกดินนะครับ ยังนะครับยังมาได้แค่ครึ่งทางนะฮะเพราะฉะนั้นเหลือพื้นที่ในการถอยอีกครึ่งทางนะครับ กับได้จุดที่บริเวณผมยืนอยู่ ห่างจากจุดน้ำอยู่ประมาณราวๆร่วม30 เมตรได้นะฮะ ถ้าเรามองผ่านกล้องนี่ก็เหมือนว่ามันไม่ไกลสักเท่าไหร่นะฮะแต่จริงๆแล้วไกลนะครับ ล้างมาเอี่ยมอ่องเมื่อวานนะฮะ วันนี้ใช้งานวันที่2นะครับรถ ไปแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก่อนจากกันครับเช่นเคย มีคำคมนะฮะมาฝากกัน สำหรับคำคมวันนี้เขาบอกว่า
ชีวิตเรา เราลิขิต ถูกผิดต้องพิสูจน์ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ถึงคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ